การทำให้คนลดสถานะกลับมาวิ่งไล่ล่าคุณ คุณต้องดูมีคุณค่าในสมองของเขาเท่านั้นครับ ถ้าคุณทำตัวเองให้มันดูไร้ค่า อีกฝ่ายมันไม่มีทางกลับมารักคุณเหมือนเดิม และการลดสถานะนี้ คุณจะค่อยๆห่างออกไปห่างออกไปห่างออกไปมากขึ้นในทุกๆวัน คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิด เวลาโดนลดสถานะ คนเลยไปถามคำถามบางอย่างที่ไม่ควรถาม สิ่งที่ไม่ควรพูด เพราะยิ่งพูดเนี่ยมันยิ่งลดคุณค่าของตัวเองครับคำว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเฮ้ยกลับมาเถอะนะคะเนี่ยฉันเนี่ยเสียใจผมเสียใจมากเลย ขอให้กลับมาเถอะคุณอยากให้ฉันเปลี่ยนไปแบบไหนฉันสัญญาเลยว่าฉันจะเปลี่ยนแปลง ฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณบอกทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณพูดทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณขอฉันจะยอมเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง ขออย่างเดียวขอแค่คุณกลับมา คุณกำลังบอกว่าคุณนี่มันไร้ค่าครับ ไร้ค่าแบบสุดๆด้วยครับนะ 100% เนี่ยยึดติดครับ ถ้าไม่มีเขาคิดว่าชีวิตของตัวเองอยู่ไม่ได้ เลยบอกเขาว่าถ้าเขากลับมาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเลย 2.2 คือถามว่าคุณยังรักฉันบ้างไหมอะยังรักกันไหมตอบฉันหน่อย มันเหมือนกับว่าคุณกลายเป็นขอทานความรักที่ต้องไปขอเศษความรักจากคนอื่น โดยที่มันไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเลยครับ แล้วเวลาคุณไปพูดแบบนี้มันทำให้อีกฝ่ายได้ใจครับเขาจะรู้สึกว่าอ๋อต่อไปนี้จะทำอะไรคุณก็ได้ ดองแชทคุณก็ได้ไม่มีปัญหาเลย เพราะคิดว่าคุณยังไงก็ตามแต่ ต้องรอเขาครับ ต้องขอความรักจากเขา ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ ไม่กล้าไปไหน 2.3 ครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะอย่าไปเลยนะ เมื่อไหร่เราจะกลับมารักกัน เมื่อไหร่เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมทำตัวเหมือนขอทานความรักหมดเลยครับคำพูดลักษณะนี้และอีกฝ่ายมันจะรู้สึกว่าอ๋อในเมื่อคุณยังรอ แสดงว่าคุณนะไม่มีใครเอา เพราะเนี่ยเขาจะคิดว่าตัวเองยังสามารถหาคนใหม่ที่ดีกว่าคุณได้ครับ 2.4 ครับ คุณมีคนใหม่เหรอ พยายามถามเช็คครับ ว่าเขามีคนใหม่เหรอที่เขาเปลี่ยนไปต่างๆพวกนี้ครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยทำไมคุณไม่คิดอีกแบบว่าทำไมคุณไม่ใช้ชีวิตให้อีกฝ่ายมันต้องกลับมาถามคุณว่าคุณมีคนใหม่เหรอ ทำไมคุณต้องเป็นฝ่ายถามอ่ะทำไมคุณไม่ใช้ชีวิตให้อีกฝ่ายมันต้องวิ่งไล่ตามกลับมาถามคุณเองล่ะ 2.5 ครับ ฉันผิดอะไรนักเหรอ ฉันทำผิดมากนักเหรอ ฉันอุตส่าห์ทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นี่ให้กับคุณ ฉันมันผิดอะไรมากนักเหรอคำพูดลักษณะเนี้ยมันดูเหมือนกับอุ้ยน่าเวทนาเสียเหลือเกินชีวิตของอีหนูคนหนึ่งนะครับ ที่พยายามถามนะโอ้ยหนูจ๋านะครับ ชีวิตของคุณมันอดสูถึงขนาดนั้นเลยนะครับ มันไร้ศักดิ์ศรีถึงขนาดนั้นเลยนะถึงไปถามคำถามลักษณะนี้ อีกอย่างหนึ่งมันมี mindset ที่คนส่วนใหญ่มักพลาดนะ คุณอยากรู้ไหมว่าคุณพลาดตรงไหน เกี่ยวกับวิธีคิด Mindset และวิธีคิดเกี่ยวกับความรักที่คนส่วนใหญ่มักจะพลาดคือเขาคิดนี้ครับเขาเนี่ยมีความสุขได้ด้วยตัวเองเนี่ย 50% และไอ้อีก 50% ครับต้องมาจากคนเติมเต็มครับมันจึงจะกลายเป็น 100% ครับในการที่เขาจะมีความสุขคือเขาคิดงี้ชีวิตเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้หาคนมาเติมเต็มชีวิตแต่ mindset จริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องคิดงี้ครับทั้งก้อนเนี่ย 100% คุณจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขฉันทำให้ชีวิตของฉันเองมีความสุข 100% ส่วนครับคนอื่นที่มันเดินเข้ามาในชีวิตเนี่ยนี่เราถือว่าเป็นกำไรครับไม่ได้เป็นต้นทุนชีวิตเพราะเนี่ยถ้ามันจะอยู่ขอบใจแต่ถ้ามันจะไปก็ขอบคุณไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตต้องสูญเสียอะไรไปหรือเสียอกเสียใจเพราะอะไรครับเพราะเรามุ่งเน้นทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้ด้วยตัวเอง 100% ครูคมมี 58 วิธีในการทำให้แฟนเก่ารู้สึกว่าคุณเป็นคนหายากให้พิมพ์ว่าได้ใจครับแล้วตามด้วยหมายเลข 1